สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอาจารย์แป๊ะโหรา ทางช่องเลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหรา วันนี้เป็นวันจันทร์ที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะมาดูดาวเด่นของรัฐบาลไทย ในวันนี้ โดยเราจะมาดู ในดาวตามมาตรฐาน ตามราศีจักร ดาวอาทิตย์ หมายเลขหนึ่ง อยู่ที่ราศีกุม ตกนวางลูกที่หก ดาวพฤหัสเป็นเจ้านวาง อยู่ในตำแหน่งเทวีฤกษ์ ได้มาตรฐานมาตรฐานดาวเป็นประ ดาวจันทร์ อยู่ในตำแหน่งราศีกัน ลูกที่ห้าดาวศุกร์เป็นเจ้านวาง อยู่ในตำแหน่งภูมิปโลฤกษ์ และได้ตำแหน่งราชาโชคในมาตรฐานดาว ดาวอังคารย้ายมาที่ราศีพฤษภ อยู่ในตำแหน่ง ในนวางลูกที่สอง ดาวราหูเป็นเจ้านวาง ในตำแหน่งโจโลฤกษ์ ได้ตำแหน่งมาตรฐานประและราชาโชคในมาตรฐานดาว ดาวพุธอยู่ในราศีมังกร นวางลูกที่หก ดาวพุธเป็นเจ้านวาง อยู่ในตำแหน่งภูมิ ภูมิปโลฤกษ์ ดาวพฤหัส หมายเลขห้า อยู่ในราศีมังกร ตกนวางลูกที่แปด ดาวอาทิตย์เป็นเจ้านวาง ตกเทสาตีฤกษ์และได้ตำแหน่งนิจในมาตรฐานดาว ดาวศุกร์อยู่ในราศีกุม ตกนวางลูกที่สามดาวพฤหัสเป็นเจ้านวาง ได้ตำแหน่งเทวีฤกษ์ และเป็นอุจจาวิราช ในมาตรฐานดาวและยังเป็นเกษตรสลับเรือน ดาวดาวเสาร์หรือดาวเจ็ด อยู่ในตำแหน่งลูกที่สามดาวพฤหัสเป็นเจ้านวาง ได้ตำแหน่งโจโลฤกษ์ และได้เกษตร ดาวราหูอยู่ในตำ อยู่ในราศีพฤษภ ตกนวางลูกที่เจ็ด ดาวจันทร์เป็นเจ้านวาง ได้ตำแหน่งปู่เอก และเป็นภูมิปโลฤกษ์ ได้ตำแหน่งนิจ ในมาตรฐานดาวและเป็นเกษตรสลับเรือน ดาวเกตอยู่ในราศีพิจิก นวางลูกที่สาม ดาวพุธเป็นเจ้านวางได้ตำแหน่ง ราชาฤกษ์ ดาวมฤตยู อยู่ในราศีเมษ นวางลูกที่เจ็ดดาวศุกร์เป็นเจ้านวาง ได้ตำแหน่งมาทโนฤกษ์ เป็นตำแหน่งและมาตรฐานดาวในแต่ละดวงทั้งหมดสิบดวง เราก็จะมาคัด ให้เหลือประมาณหกดวงที่เด่นๆ โดยที่เด่นที่สุด ในวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้จะมีด้วยกันสองหมายเลข หมายเลขแรกก็คือหมายเลข สี่หรือดาวพุธ ตัวที่สองก็จะเป็นดาว ศุกร์หมายเลขหก ตามด้วยดาวอาทิตย์ และดาวจันทร์ ดาวอังคาร และดาวราหู ทั้งหมดหก ดวงที่เราได้ในวันนี้ ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปจับคู่หรือ ไปจับคู่สองตัว เพื่อจะซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย หรือไป จับสามตัวเพื่อที่จะซื้อสามตัวท้ายและสามตัวหน้า เป็นรางวัลที่ท่าน นำไปหาได้ ส่วนผมนั้นจะจับให้ดูประมาณ สี่คู่ สี่คู่สองตัวท้ายที่ท่านจะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็จะมี คู่แรกก็จะมี สี่สาม และสี่แปด เป็นสองคู่ แรก ที่จะไป ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และอีกสองคู่ ที่ผมจะจัดให้ในวันนี้ ก็จะมีดาวศุกร์หมายเลขหก ก็จะเป็น หกหนึ่ง และหกสอง ที่ท่านจะนำไป ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ในอีกสองคู่ ให้ท่านพิจารณาเลือกนำไปใช้ ต่อไปก็จะเป็นชุดสามตัวที่จะไป ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็จะมีทั้งสามตัวหน้าและสามตัว ท้าย ของรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล มีอย่างละสองครั้ง สองตัวสามตัวชุดที่หนึ่งก็จะมีหนึ่ง สี่ สาม และชุดหนึ่งก็คือหนึ่งสี่แปด เป็นสองชุดสามตัวที่ท่าน จะนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลต่อไปอีกสองชุด ที่ผมจะจัดให้ ก็จะมี ดาวเกตหมายเลขเก้า ดาวศุกร์หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหกครับ แล้วก็จะเป็นดาวอาทิตย์ ก็จะเป็นเก้าหกหนึ่ง และดาวจันทร์ เป็นเก้าหกสอง ก็จะอีกสองชุด ที่จะให้ท่านนำไปพิจารณาใช้ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ทั้งสามตัวหน้าและสามตัวหลัง ให้ท่านนำไปพิจารณาดีๆแล้วขอให้ท่าน ประสบโชค ในวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก็เป็นการจบ ของ รัฐบาลไทยในวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และทางผม อาจารย์แป๊ะโหรา ได้เปิดสอนวิชาเลขเด่นรายวัน โดยท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถหาเลขเด่น ในแต่ละช่วงเวลา โดยใช้วิชาให้เลิศชั้นสูงและสูตรจากเลขศาสตร์ ทั้งที่สถาบันและทางออนไลน์ โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่ สถาบันตักกศิลาโหราตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายมีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ เอ ไอ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ